สบายดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอกลองครับ
พี่น้อง พี่น้องประชาชน
พี่น้องหมอลำครับผมช่องพ่อใหญ่วัน
นะครับ พี่น้องประชาชน
ลำเพลิน Official ครับ
ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้
เสียงดังแฮงครับเว้ากันบ่แปลบ่ได้ยินครับตอนนี้
ล้วนแต่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี
ทั้ง sound check ทั้งเครื่องของ
นะครับ จาก
กองอำนวยการ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอภูเวียงอำเภอชุมแพ
บรรยากาศ ตอนนี้ครับผู้คนมาบักหลายครับพี่น้อง
อำเภอหนองเรือ อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภอบ้านฝางอำเภอชุมแพ ซึ่งเป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สำนักงานฟรีแหละครับพี่น้อง
ท่านไม่รู้หรอกว่าบ้านเรืองแสงอยู่จุดไหนตรงไหน
ปักดอกไม้ครับตามกำลังศรัทธา
นะครับ เมื่อท่านมาถึงแล้ว ก็อย่าลืม
โอ้ฝุ่นยางคักเลยต้องใส่หน้ากากอย่างเดียวครับฝุ่นแห้ง
มา ทำบุญ เป็นประสวัสดิ์แต่เสียงดนตรีนะ เป็นแต่ย้อนใส่ตั้งแต่เสียงกลองแล้วพี่น้อง
บรรยากาศพี่น้องครับ
ลูกหลานตักบาตรประจำวันเกิดเด้อไงเกิดมากขอให้เจริญเรียนหนังสือเก่งๆในเป็นเจ้าเป็นนางพ่อแม่ในเพิ่งผ้าอาศัยเด้อลูกหลาน
ดังแห้งแห้งเครื่องกองอำนวยการดังแห้งครับพี่น้อง เครื่องหนังมาจากจังหวัดราชบุรีครับ
สวยๆงามๆนี่ละโอเค เออ ก็เจ้าว่าสังเกตดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย สังเกตมองไหนเท่าว่า สังเกตว่าผู้ตีกลองต้องคนติดร่องเคียงเลยครับต้อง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 ละแม่นล่ะครับพี่น้อง เออ
ครับพี่น้องครับ
คนเอาชุดใหญ่มาแท้มาเลย เออ โอ้พันหน่อยเขาพ่อคณะกรรมการนะโอ้ย เออ บ้านน้อยๆแบ่งหน้าที่กันไป เออเนาะบ่ว่าที่เป็นไปบริการอำนวยความสะดวกในด้านจราจร
คนหลายแล้วเด้อพี่น้องคนมาหลายแล้วครับ
เป็นห่วงรถพี่ลวงรถน้องก็เลยจัดบ่งฝากรถไว้แล้วนะครับ นะครับ บอกจอดรถฝากรถเพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็เลยมีผู้ดูแลให้
มื้อนี้นาสิล้นสนามพี่น้อง
นะครับ มาจากบ้าน
เป็นงานมื้อแรกครับงานมื้อแรกครับ
สนามโรงเรียนนี่มีแต่ก้อนบุญมาเนาะมีแต่ผู้ในก้อนน้ำไหม
มื้อแรกแหกหมานครับมื้อนี้งาน 4มื้อครับมื้อนี้มื้อแรกครั้บ
ยางเขามาแล้วนกเหลี่ยมมากมากโอ ยพี่น้องเป็นตะสอนบุญ ทางคณะเจ้าภาพกระสอนพี่สอนนอก บุญบารมีพระ เทพพระพุทธอยู่ชั้นห้าเทวดาอยู่ชั้นที ธรณีอยู่ชั้นลำน้ำไห้ว่าซุ่มเย็น
โอ้ย
ย่ำกลางเว้นกระบ่ฮ้อนย่ำกลางคืนกระบ่หนาวพี่น้อง บุญคักๆเนาะมือนี้ มาแล้ว ให้เขามาทางวัดไปเด้อ
มาถามข่อยเนี่ยพญานี่ไหม <laughs>
ออกอีแล้วรางวัลของใหญ่พี่น้องเด้อ
เว้าไปเพราะเป็น
มาขอพรขอบุญแล้วไปเสี่ยงโชควาสนา
โฆษก
หากรางวัลรูนเลี่ยนไป
สุดยอดบรรยากาศครับพี่น้องครับ
ไปรอบพระโบสถ์เขามีคลองที่แขนไว้พี่น้องตีได้ครับอธิษฐานจิตตีได้อยู่ด้วยโมเมนต์ออกมาโซ่เลยมีคอนติดอยู่ด้วยครับยกใส่หัวย่อใส่เก้าสาธุผู้ขาขอให้บารมีครับวัดว่าอารามของเฮานะครับตีข้องให้ดังฮอดใสชื่อเสียงให้ก้าวไกล
นี่หล่ากำลังสิออกมาซาวเช็คตอนนี้
นะครับ
ขนมเปียกปูนนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับถือโอกาสต้อนรับพี่ต้อนรับน้อง
มาให้กับคุณลูกค้าหรือว่าพ่อแม่พี่น้องได้ชิมกันนั่นเองค่ะนะคะกับขนมเปียกปูนนะคะวันนี้แวะเข้ามาชิมได้เลย
เอาเกิดวันจันทร์
นะที่เหมือนที่บอกว่าทำขนมทำกับข้าวอยู่เป็นประจำ
เป็นวันที่มีเสน่ห์
ใช้กะทิถูกนะคะหรือจะเป็นใช้กะทิอร่อยดี
ครับเป็นว่า เกิดวันจันทร์เป็นวันที่มีเสน่ห์
นะคะวันนี้ซื้อครบ 250 บาทค่ะนะคะ
เกิดวันอังคารส่วนมากจะได้เป็นพ่อหมอ
รับฟรีเลยแก้วน้ำหนึ่งใบไม่ต้องไปล้วงไม่ต้องไปลุ้นก็ได้
คำทำนายว่าจะ
นะคะวันนี้หรือว่าที่อยากได้
เกิดวันพุธ
ขนมหวานเราก็มีกะทิอบกรอบ
ที่ได้เป็นพ่อค้า
นะคะหวานค่ะนะคะวันนี้มา
พ่อค้า ตัวนี้
เบิ่งตา
นะคะ สุขของเรา
ดำดำกอดวุฒิม.3จบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อ
อิหล่าซาวด์เช็คแล้วครับ
กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพราะหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจำพำแก่บุตรม.3ยังนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า มันนานพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง
บรรยากาศครับพี่น้องครับ
เพิ่นดีใจ ผมยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน
หน้าเวทีคนหลายโพดพี่น้อง
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
สายบุญเขาก็มาเด้อหนังพระรับเป็นเสียงเขาก็สิหมดนะครับในสายบุญเขาก็มาเรื่อยๆ
กราบลงตักลงเท้า ใส่เกียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน อัน
บรรยากาศ
ออกพรรษาตาม
บรรยากาศซาวด์เช็คครับพี่น้องครับ พี่น้องกำลังหลั่งไหลมาครับ หลั่งไหลมาบักหลายตอนนี้ครับ โอ้ย ฝุ่นไงไหม ไงครับพี่น้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่
ไงครับ ไงเนี่ย มื้อนี้อาญะแท้ครับ สนามแตกครับมื้อนี้
แสงจันทร์ฉายส่อง สะท้อนใจน้องให้ฮ่ำไห้ ผู้บ่าวเมืองหนองคาย อ้ายสังลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพ้อเบิ่งบั้งไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้ อ้ายสังลืมได้ ปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพ้อ ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็น
บรรยากาศโดยรอบก่อนพี่น้องครับ คนหลายมื้อนี้คนหลายครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มครับ มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดนะพี่น้อง เพราะว่าคนมันกระจายมาครับ มันบ่มีประตูครับ บ่มีประตูทางเข้าเลย แล้วคนกระจายมาทั่วทีปครับ ก็เลยไลฟ์สดก็สิบ่งามเนาะครับพี่น้อง
นับมือออกพรรษาสิมาพ้ออ้ายคนที่ฝากหัวใจ คุณพ่อมาใจวันสงกรานต์ เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นาน อ้ายพาไปนั่งงานเบิ่งหมอลำที่วังโพธิ์ชัย บอกกันไว้ให้มาเจอมื้อออกพรรษา จากวันนั้นเป็นต้นมา ได้คุยกับอ้ายทางเฟซทางไลน์ มองหาทุกวันจนน้องนั้นหันฝากใจ ฮอดมื้อมาเยี่ยมหา หรือว่าอ้ายนั้น
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ตั้งตารอ